สวัสดีครับ เช้าวันที่ 23 24 กันยายน 2566 ครับที่นี่จังหวัดบึงกาฬ เช้า อย่าลืมเดินสำรวจดูที่สวนของท่านนะครับ ให้สำรวจดูตามลำต้นตามกิ่งนะครับ เช้าวันนี้เรามาเจอลักษณะอย่างนี้ครับ นี่ครับ ลักษณะของการที่มีน้ำเยิ้มตามกิ่งแบบนี้ ให้รู้เลยนะครับว่า ลักษณะอย่างนี้คือการถูกทำลายโดยเชื้อรานะครับ เชื้อราเนี่ยอาจจะ สถิตอยู่แถวๆนี้เสร็จแล้วก็เกาะกินเปลือกแล้วก็ทำให้ท่อน้ำบริเวณแถวๆนี้ท่อน้ำแตก เมื่อท่อน้ำแตกแล้วนะครับ มันก็จะทำให้ลุกลามได้เราจะต้องดูแลรักษาป้องกันไว้แต่ต้นๆก่อนนะครับ วิธีการของเราเราก็จะใช้ตัวนี้ครับ เราใช้ปูนแดงผสมกับน้ำส้มควันไม้นะครับ ผสมคนให้กันดีๆให้เข้ากันดีๆ เสร็จแล้วเราก็เอามาทา นะครับ ทาตามบริเวณที่ เป็นแผลน้ำเยิ้มมีวิธีทานะครับ ทาให้กว้างๆเข้าไว้เลยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราทาแคบๆนะครับ ทาไว้ให้กว้างๆเลย ทาบ่อยๆ3 วันครั้ง2 วันครั้งจนกระทั่งแผลมันน้ำเยิ้มนี่มันจะหมดไป เพราะว่าเป็นการทำลายราเบื้องต้นนะครับ นี่เป็นการรัก